โอ้พี่น้องครับมื้อนี้สิหลามปลาไหลครับ ต้มปลาไหลพร้อมครับโอ้ย ตัวนี้สิหลามครับพี่น้อง โอ้ยครับพูดนะครับ สุดยอดเลยครับผ้านั่นปรุงครับ หอมห่วยห่วยเลย
แบบสดน้ำครับมื้อนี้
น่ากินอีหลีครับพี่น้อง
มันโทรมาเดี๋ยวแม่เถอะ
แม่น
มาแม่มาที่ยาบ่
มันว่าสิไปอันนั้น
เป็นสีอื่นเป็นเงี้ยกูไป
เป็นยัง
เอากูปวดขี้เอา
โอ้เต็มบ้าง
กูไป
เอาบ่ได้เลย
แล้ว
บ้างน้อยโพด
โอ้
พี่น้อง คุณครับ ปลาไหลตัวใหญ่แห้ง
เดี๋ยวจะกำเนี่ย
โอ้
ไม่ช่วยพ่อจะเป็นเขาได้สัญญามาได้3 โล
หอมแล้วครับพี่น้อง หลามปลาไหลได้ครับเนี่ยมันบังขอหลามเนี่ยครับ หลามปลาไหลครับผม โอ้ยหมอยังครับพี่น้อง โอ้ย อายหวนหวนครับ ต้มปลาไหลได้พี่น้องครับนี่ ทีเด็ดทีเด็ด
โอ้ยมันคือห่อนแท้
แกมาเก็บเงินค่าเกี่ยวครับ
รัว
กินเด้อ
ขอหัวหน้าผมบ่ได้หัวหน้าขอเลย
ไหนนี่ล่ะมีตอนมันบ่เย็น
มันบอก
นั่น โอ้ยตายพอดีหมอ
ไหลเยอะอีกด้วยนั่น
เฮ็ดดีเว้ย
เอาลองสิเอาตอนนี้เย็น
เอาว่างหัน
เอาลงเนี่ยเอาลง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 
คอยกินแล้ววันงาน
กินตอนนี้เย็นบ่เห็นอยู่
ตอนเช้าที่หาที่
บ่เห็นบ่เห็น
อันนี้หลามปลาไหลครับ อันนี้ต้มครับ
อ๋อบ้านนี่คือบ่
อันนี้ตำบักทั่วครับ
น้ำบ่
ไปต้นไม้
บ้างแรกๆเริ่มใส่น้
ต้นไม้ยังครับต้นสิตัดกุ้ง
บ้านนี่บ้านมันเลือกใส่น้ำ
กุ้งบัวกับกงเนี่ย
ฮะพะโล้
ำโอ้อายห่วยๆเลยครับ
เอาได้
ขานกันนะพี่น้อง
งานลูกแห่เนาะ
สุดยอด
ตัดปลายมัน ตัดปลายมัน
ตัวบ้านก็บ่ให้
เอาเจ้าไปตัดหัวมันเด้อขึ้นบ่ได้
มันเหนียว เออเหนียวครับ
มาเร็วมา